ขึ้นมายาก โอ้ ขึ้นมายาก เหมือนกั๋นมันติด ลุงวัตรจะลองกลับผ่อก่อน เป๋นน้ำผึ้งงามๆ แหมฮังนึ่ง ในส่วนของน้ำหวาน เดี๋ยวลุงวัตรก็จะเอาออกก่อน นี่คือเป๋นส่วนของน้ำหวานทั้งหมด ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาดูโดยวัตรเกิดเมิน จะได้ปาท่านผู้ชมมาดูโพรงผึ้งตี้เฮาเกยเปลี่ยนไว้วันก่อน ซึ่งโพรงผึ้งได้ชำรุด ลุงวัตรก็จะมาดูว่ามีน้ำหวานนักน้อยหมอกใด เพื่อจะได้เก็บน้ำหวานไว้ก่อน กั๋วฝนตกมาลงมา และแหมอย่างนึ่งผึ้งก็จะได้เพิ่มผึ้งงานตวย ถ้าเฮาเอาหลังจากนี้ผึ้งงานอาจจะนัก แล้วก็มีไข่อ่อนนักเกินไป เฮาก็จะเสียดาย ลุงวัตรก็จะลองสำรวจดูก่อน ลุงวัตรก็จะยกลงมาตี้กว้างๆ หน่อยนึ่ง ก็สำหรับก๋านแต่งตั๋วก็คือเฮาต้องใส่ถุงมือ แล้วก็มีหมวกกั๋นผึ้งตวย เพราะว่าเนื่องจากลุงวัตรบ่ได้ใจ๊ควันในก๋านรมผึ้ง ก็อาจจะมีบางส่วนตี้ว่าอาจจะดุหรือว่าบ่ดุ เฮาบ่ฮู้ได้ เฮาก็ต้องป้องกั๋นไว้ก่อน ซึ่งต๋ามธรรมดาทั่วไปลุงวัตรก็จะบ่ใจ๊ควันเลย ลุงวัตรก็จะลองเปิดดูก่อน ออกยากมาก เต็มอยู่ แต่ออกขึ้นมายาก โอ้ ขึ้นมายาก แต่มันติด ลุงวัตรจะลองกลับผ่อก่อน เป๋นน้ำผึ้งงามๆ แหมฮังนึ่ง มันจะวางไว้ก่อน ในส่วนของน้ำหัว หรือว่าน้ำหวาน ลุงวัตรจะแยกไว้ก่อน เนื่องจากมันติดผนัง ติดผนังของโพรงตี้เฮาทำขึ้นมา มันก็เลยทำหื้อรังผึ้งเฮายกบ่ออก เมื่อเฮายกขึ้นมามันก็จะหลุด เฮาก็ต้องได้ทำความสะอาดเอาออกหื้อมันหมด เพราะว่าส่วนนี้ผึ้งก็จะได้มาทำรังแหมใหม่ ถ้าเฮาบ่เอาออกผึ้งก็จะบ่อยู่ เพราะว่ามันจะเลอะด้วยน้ำหวาน ก็เหลือไว้บางส่วน ซึ่งเป๋นก๋านดีเหมือนกั๋นตี้ว่าในครั้งต่อๆ ไปเฮาบ่ต้องได้ทาขี้ผึ้งในโพรงละ เพราะว่ามีผึ้งมาทำรังผึ้งสำเร็จทำไว้ละเรียบร้อย ก็จะดีไปแหมส่วนนึ่ง ในส่วนของน้ำหวานเราเนี่ย ลุงวัตรก็จะเอาออกก่อน นี่คือเป๋นส่วนของน้ำหวานทั้งหมด ผึ้งเข้าใน ตะข่ายหมวกตะข่ายของมัน เมื่อเราบ่ใช้ความรุนแรงแล้วก็บ่ใช้ควันลม ผึ้งก็จะบ่ได้แตกตื่น ซึ่งมัน ก็ค่อยๆทำเบาๆ มันมีส่วนของน้ำหวานของแผ่นนี้ ที่ลุงวัตรหันว่ามันนักที่สุด น้ำหวานในรัง ก็ผึ้งก็ได้สร้าง เป็นรังน้ำหวานทั้งหมด ส่วนนี้คือรังน้ำหวานทั้งหมดเลย ใหญ่อุ่มๆ สดๆ เหลือแหมสองแผ่น แต่ก็เอายากอยู่ แผ่นใหญ่ๆ ก็มีน้ำหวานประมาณเกิ่งนึ่ง แต่มีไข่อ่อนเล็กน้อย เดี๋ยวว่าจะเหลือ พยายามจะเหลือแผ่นน้อยๆ ไว้หื้อสักแผ่น เพื่อผึ้งได้แพร่พันธุ์ ส่วนของน้ำหวานก็จะหนัก หนักขนาด สำหรับแผ่นน้อยๆ นี่ลุงวัตรจะหยุด จะเหลือไว้หื้อผึ้งในโพรง เพื่อผึ้งได้กิ๋น สำหรับตี้เหลือลุงวัตรก็จะทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดแผ่นข้างบน ก็มีหลายคนมีเกิดความสงสัยว่า ลุงวัตรหยังเหลือแผ่นหื้อผึ้งน้อยขนาด น้อยล้ำไป คือก๋านตี้ว่าเฮาจะเหลือแผ่นใหญ่ไว้ เนื่องจากบ่มีแผ่นรอบข้างแล้ว เฮาจะกลับใส่อย่างเดิมก็คงจะบ่ไหว เพราะว่ามันจะพัง รังตั๋วนี้จะฮับน้ำหนักบ่ได้ ก็เลยเหลือไว้น้อยๆ นึ่ง แต่เมื่อเฮาเหลือไข่ไว้ก็น้ำหวานไว้หื้อผึ้งก็จะบ่ไปไหน สำหรับน้ำผึ้งตี้เหลือ เฮาก็จะปล่อยหื้อผึ้งได้กิ๋นก่อน จะใส่ไว้ในรังเดิมเหมือนเดิม หื้อผึ้งได้กิ๋น ก็จะพยายามนำผึ้งเข้ามาในโพรงก่อน น้ำหวานในโพรงก็จะบ่เป๋นหยัง เพราะว่าผึ้งก็จะใจ๊ในก๋านดูดกิ๋น ต้องปัดผึ้งออกจากตั๋วนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะหนีบแม่ผึ้งงาน เฮาก็จะยกโพรงไปไว้ตี้เดิม สำหรับผึ้งงานตี้เหลือ เราก็จะไปไว้ใก้ๆ เพื่อผึ้งจะได้เข้าโพรงง่ายขึ้น ก๋านเก็บน้ำผึ้งตี้เฮาได้เปลี่ยนโพรงไปวันก่อนตี้โพรงชำรุด ก็ได้น้ำผึ้งมานักอยู่ แล้วก็มีไข่อ่อนอยู่บางส่วน สำหรับคลิปนี้ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจ๊าดนักจ๊าดหลายตี้ติดต๋ามฮับชมลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด อย่างใดเหียก็ดีก็หากใผมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอย่างใด ก็แสดงความคิดเห็นมาได้ในช่องของลุงวัตรเกิดเมิน ก็ขอหื้อท่านผู้ชมจ้วยกดติดต๋าม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจ๊าดนักครับ